สวัสดีค่ะพบกับแม่ตุ้มพาทำ channel นะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ FC ใหม่ FC เก่านะคะ มาช่วยกัน ตุ้มต้มเลยนะคะหอยแมลงภู่ค่ะ ต้มแล้วนะคะนี่ค่ะ3 กิโล100 บาทค่ะซื้อมาตุ้มใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้เยอะเลยนะคะดับกลิ่นคาวนะคะ นี่น้ำมันเดือดอยู่แล้วเนาะเป็นเม็ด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  เม็ดเดือดนะคะแล้วก็มันก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูด ใส่เยอะค่ะ ที่บ้านมีเยอะก็ใส่เยอะนะคะดับกลิ่นคาวค่ะหอยแมลงภู่แม่ตุ้ม3 กิโลค่ะ100 บาทก็มีตัวเล็กบ้างปนบ้างเป็นธรรมดานะคะ จะมาบอกประโยชน์ด้วยนะกินหอยแมลงภู่มีประโยชน์นะคะบำรุงเลือดนะคะบำรุงเลือดแล้วก็ เป็นผลดีสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะเป็นเหน็บชาแล้วก็บำรุงสายตาด้วยเพราะเขามี สารเบต้านะคะต่อต้านโรคมะเร็ง นะคะเพราะว่ามีอนุมูลอิสระเนาะ ประโยชน์มากมายนะคะแล้วก็ ทำอาหารอะไรได้บ้างล่ะโหเยอะแยะมากมายค่ะแล้วแต่ท่านจะดัดแปลงมาเนาะ ที่เห็นกันประจำโอ้โหเดือดแล้วค่ะเดือด เดือดเดือดสุกๆดีๆนะคะ อย่างน้อยก็ฆ่าเชื้อโรคเนาะ ทำน้ำจิ้มนะคะตำเองนะคะใส่พริกใส่กระเทียมตามใจชอบของท่านผู้ชมเลยนะคะ ใส่พริกใส่กระเทียม ต้องใส่เยอะเนาะ ทำน้ำจิ้มค่ะ ตุ้มเอาน้ำจิ้มเอาพริกแดงๆซะส่วนใหญ่เนาะน่ากินไหมคะ มาทานหอยแมลงภู่กับตุ้มนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ มาพูดถึงเอาไปทำอะไรทานได้บ้างแล้วกับหอยแมลงภู่เนี่ยจะนึ่งจะลวก จะต้มแบบแม่ตุ้มก็ได้นะคะ ย่างชีสค่ะย่างชีสอบไวน์ขาวก็ได้ผัดขี้เมาก็ได้โอ้โหหลายหลากหลายเหลือเกินผัดแกงทอด หอยฉาบหอมเจียวนี่อร่อยมากนะแม่ตุ้มก็ชอบนะคะหอยฉาบหอมเจียวนะคะ ได้ทำอะไรได้อีกล่ะ ท่านผู้ชมนึกที่ทำอะไรได้อีกสำหรับหอยแมลงภู่ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ก่อนจะทานอย่าลืมดึง ขนหนวดเขาออกนะคะ ขนหนวดเป็นสิ่งที่ดักจับ สิ่งสกปรกนะคะเราก็ต้องทำความสะอาดโดยการดึงเขาออกก่อนนะคะก่อนจะเอาไปทำอาหารรับประทานนะคะ ตุ้มก็ขอจบคลิป ทานหอยแมลงภู่ ต้มกับแม่ตุ้มนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ FC ใหม่ FC เก่า ชาวต่างชาติและก็ชาวไทยนะคะ ที่ชมคลิป ของแม่ตุ้มนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ตุ้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ love ๆให้ตุ้มเป็นกำลังใจให้ตุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะคะสำหรับ คลิปหอยแมลงภู่ค่ะ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย